สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโนพี่น้อง ตอนนี้บัจจิตเองก็หากเฮ็ดเวียกแล้วเนาะก็เลยมาอัดคลิปทักทายสบายดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ในช่วงดึกๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็เวียกหลายนะพี่น้องเวียกหลายแฮงบัจจิตเองก็ได้ ก็เลยต้องนำมาเฮ็ดเวียกตอนกลางคืนนี่นะพี่น้อง วันนี้เองก็ เป็นวันศุกร์พี่น้องเนาะวันที่สองพี่น้องมื้ออื่นพี่น้องเนาะมื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นมันใกล้จะมาฮอดแล้วพี่น้องมอๆแล้วเนาะบัจจิตจะได้ไป อ่า ไปเชียร์อากอยง่ายๆเนาะเชียร์อากอยกับเนาะอลิตาที่ถ่ายคลิปน้องอลิตานี่ถ่ายคลิปน้องอากอยนี่นะถ้าว่า เพิ่นบ่ยุ่งเกินไปเนาะเนาะบัจจิตเองมื้ออื่นสิไป ถ่ายคลิปหรือว่าเป็นเป็นกองเชียร์เพิ่นแน่เนาะพี่น้องเป็นกองเชียร์เพิ่นอื่นอื่นเป็นรอบสำคัญเพิ่นเนาะ เป็นรอบสำคัญตามที่ว่าได้ยินอลิตาว่ามาในคลิป <laughs> บัจจิตเองก็ติดตามในคลิปเพิ่นกินนี่ น่าจะเป็นรอบสำคัญถ้าว่าชนะแล้วจะได้เข้ารอบแปดทีมเนาะเสมอกันมันตกรอบตามอลิตาวาเนาะแต่มื้อนี้ก็ หาก็แล้วเวียก บ่จิตเองพี่น้องหาก็แล้วเวียกมื้อนี้เห็นเพราะว่า เวียกหลายแฮงพี่น้องเอ้ยกลางเว้นก็เฮ็ดได้ดอกได้พี่น้องแต่ว่า มันอันนั้น มันสิบ่แล้วไวมันสิบ่ทัน <laughs> มันสิบ่ทันเพราะมื้ออื่นก็สิไป ไปอันหา ถ่ายคลิปแน่นะพี่น้องเนาะ ไปเชียร์น้องอากอยเตวานเตบ้านแน่นะ ก็เลยว่าจะเป็นจังหวะเฮ็ดกลางคืนมาแล้วมื้ออื่นลุยต่อ แต่ก็มื้ออื่นสิไปสวรรค์แน่ก็มาพี่น้องบ่จิตสิไปสวรรค์พาหมู่ไปสวรรค์ ไปเวียกนิดหนึ่งนะพี่น้องก็เลยว่า สิได้อัน เฮ็ดเที่ยงคืนง่ายๆซะพี่น้องส่งนี้บ่จิตเองเวียกหลาย <laughs> เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นบ่จิตเริ่มให้คลิป อ่าสู่ลึกๆตอนนี้ในห้องในห้องอ่า เป็นเวียก โอ ที กับ โอ ที กับซัมโบทีแหละพี่น้องเอ้ยเวียกตัวเองนาทีเนาะง่ายๆซะนาทีมันจะเป็น ต้องได้เฮ็ดให้สำเร็จนะพี่น้อง สำเร็จนาทีไว้แล้วดีเนาะก็ว่าแล้วนะเราได้รับนาทีมาแล้ว ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย <laughs> เหมือนอันคือกันกับการเฮ็ดช่อง YouTube ของบ่จิตนี่นะพี่น้องบ่จิตคือว่าแหละเราบ่จิตมีความตั้งใจให้ให้สำเร็จ เนาะเนาะความตั้งใจสูงเลยพี่น้อง คือเบิ่งบ่จิตลงไอ้ตั้งช่องมาได้ประมาณปีกว่าๆลงคลิปทุกวันบางทีบางทีก็ว่าได้สองคลิปสามคลิปก็มี จนจน เจ็ดแปดร้อย คลิปแล้วพี่น้องสิเข้าพันคลิปแหละแต่ว่ายอดวิวก็คือเห็นพี่น้อง อาศัยได้นำยอดวิวที่ว่ามันหลายคลิปซื่อๆบ่แม่นยอดวิวมันหลายเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดด้วยความตั้งใจสิไลฟ์สดก็ไลฟ์ตลอดอย่างจริงจัง <laughs> แต่สุดท้ายก็ยัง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 เป็นเต่าอยู่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังสู้ๆอยู่นะสู้ๆไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้อง จะได้ก็มื้ออื่นฝากติดตามพี่น้องมื้ออื่นบ่จิตจะไปเชียร์ไปเป็นกำลังใจให้กับน้องอากอยไปลุ้นกันว่ามื้ออื่นจะชนะ ทีมอ่าไอ้ซังฮุงอรุณเนาะฮุงอรุณกับทีมอากอยเจอกันมื้ออื่นเนาะอยู่ที่โรงเรียน ไปพบกันที่โรงเรียนคู่ที่สองแล้วเนาะประมาณสี่โมงเนาะวันนั้นพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเจอกัน กับบ่จิต เจอกันกับอากอยเจอกันกับอดีตาน้องนางน้อยพร้อมกับนางน้อยมา <laughs> สิถ่ายคลิปมันอ่าน้องๆนะนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีโอกาสพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นบ่ยุ่งเกินไปน้องอากอยก็ได้แต่ต้องจะได้เก็บภาพบรรยากาศมาอยู่แล้วพี่น้องที่จะเก็บภาพบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลของน้องอากอยในอื่นมาฝากพี่น้องถ้าบุญยังผิดพลาดได้พี่น้องเนาะจะไปให้ได้มื้ออื่นเนาะพี่น้องนัดสำคัญต้องไปเชียร์ให้ได้วันพรุ่งนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะคลิปมานั่งอาอยู่ที่ห้องการพี่น้องหลังจากเฮ็ดเวียกแล้วนะเวียกแล้วตรงเด้อตอนนี้โอ้ตอนอัดคลิปนี้เป็นมันเข้าสี่ทุ่มแล้วบ่พี่น้องสิเข้าสิบโมงแล้วบ่เนาะแต่ว่าเรียบร้อยแล้วเวียกเรียบร้อยแล้วเมื่ออื่นเจอกันที่ดงเห็นพี่น้องสำหรับคลิปนี้แมนสิได้จบเพียงเท่านี้ขอมกขอบใจทุกๆการติดตามรับชมของพี่น้องเบิดทุกคนทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโนในค่ำคืนนี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้องบ๊ายบาย